สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เฉลยแล้วน้ำสีม่วงบนซองปาปริก้าแท้จริงคือน้ำอะไร หลังถูกสงสัยมานาน 40 ปี เรียกว่าหลายคนคงเคยสงสัยกันมาบ้างสำหรับปริศนาบนซองขนมปาปริก้า ซึ่งเป็นสินค้าประเภทขนมอบกรอบชื่อดังที่มีมานานกว่า 40 ปีแล้ว และสิ่งที่ค้างคาใจใครหลายคนมานาน คือภาพจำในซองที่หลายคนสงสัย คือน้ำสีม่วงๆในแก้ว แท้จริงแล้วมันคือน้ำอะไรกันแน่ และเป็นเรื่องราวที่ได้รับความสนใจอย่างมาก ล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้มีคนออกมาตั้งคำถามถึงเรื่องนี้ว่าคืออะไรทำไมซองปาปริก้าถึงมีน้ำสีม่วง มันคือน้ำอะไร กระทั่งมีผู้รู้เข้ามาไขปริศนา น้ำสีม่วงดังกล่าวนั้นคือน้ำอะไร โดยได้บอกว่านั่นคือน้ำอัญชันมะนาว ส่วนสาเหตุที่มันมาอยู่บนซองนี้ได้ ต้องย้อนไปปี 2527 ในช่วงนั้นน้ำอัญชันมะนาวกำลังฮิตมากในหมู่คนไทย ถ้าเปรียบเป็นยุคปัจจุบันก็คือชานมไข่มุก ดังนั้นทางผู้ผลิตจึงอาศัยความฮิตของกระแส เอาน้ำอัญชันมะนาวมาอยู่ในซองด้วย แล้วก็ไม่เคยเอามันออกเลย แม้กระทั่งทุกวันนี้คนจะเลิกฮิตแล้วก็ตาม อีกทั้งก็ได้มีชาวเน็ตนำเสนอมุมมองอีกมุมหนึ่งในเชิงการออกแบบว่าสินค้าเป็นซองสีเหลือง ถ้าใช้น้ำสีม่วงมาประกอบสัดส่วน 20 ต่อ 80 จะทำให้งานดูน่าสนใจขึ้น เพราะสองสีนี้เป็นคู่สีตรงข้ามกันนั่นเอง
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ขอบคุณครับ